เพื่อนรักนักเล่า สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องเล่าของเรา ถ้าพร้อมรับฟังแล้ว ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อนรักนักเล่า ในการพัฒนาผลงานต่อไป เหล้ามรณะ กลางดึกคืนหนึ่ง ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงสีและเสียงเพลง ชายหนุ่มชื่อตน ชายวัยรุ่นรูปร่างสมส่วน ใบหน้ายิ้มแย้ม นิสัยดีและเป็นมิตรกับทุกคน ต้นเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เขาใจดี ใจกว้าง และรักเพื่อนฝูงเป็นชีวิตจิตใจ ทุกคืนวันศุกร์ต้นจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการชวนเพื่อนๆมารวมตัวกันดื่มเหล้า พูดคุยและสร้างความสนุกสนานในค่ำคืนที่ไร้กังวล คืนนั้นต้นและเพื่อนๆนั่งล้อมวงกันที่โต๊ะในมุมหนึ่งของสถานบันเทิง เขาหัวเราะเสียงดังพร้อมรินเหล้าแจกจ่ายให้เพื่อนทุกคน แต่จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายคนนั้นดูโทรมใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น และตาแดงกร่ำเหมือนคนอดนอน เขาวางขวดเหล้าหนึ่งขวดลงบนโต๊ะของตน นี่เหล้าพิเศษ เอาไปลองดูสิ สนุกแน่นอน ชายแปลกหน้าพูดเสียงแหบพร่า ต้นลังเลเล็กน้อย แต่ด้วยนิสัยรักสนุกและไม่อยากเสียบรรยากาศ เขายิ้มรับ และรินเหล้าจากขวดนั้นแจกจ่ายให้เพื่อนๆทุกคน ดื่มเพื่อมิตรภาพของเรา ต้นกล่าวพร้อมชนแก้ว เสียงหัวเราะยังคงดังสนั่น แต่หลังจากที่ทุกคนดื่มเหล้าจากขวดนั้นได้ไม่นาน บรรยากาศในสถานที่เริ่มเปลี่ยนไป เพื่อนๆของต้นเริ่มรู้สึกเวียนหัว บางคนคลื่นไส้ บางคนล้มฟุบลงไปกับพื้น แต่ที่น่ากลัวที่สุด คือ ต้นเองเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดภายในร่างกาย ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพหลอน ภาพชายแปลกหน้าที่เอาเหล้ามาให้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขามาพร้อมกับเงาดำรูปร่างน่ากลัวที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ตน เหล้านั่นไม่ใช่เหล้าธรรมดา มันคือ คำสาปของคนที่ดื่มเพื่อฆ่าความเศร้า แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเหยื่อของมัน ชายแปลกหน้าพูดด้วยเสียงเย้ยหยัน ต้นพยายามจะลุกขึ้นหนี แต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง เพื่อนๆของเขาเริ่มหมดสติทีละคน จนในที่สุดความมืดก็เข้ามาครอบงำเขา รุ่งเช้า ตำรวจพบศพของต้นและเพื่อนๆ ในสถานบันเทิงแห่งนั้น ทุกคนเสียชีวิตด้วยอาการพิษสุราเกินขนาด ขวดเหล้าปริศนานั้นหายไป ไม่มีใครรู้ว่าชายแปลกหน้าคนนั้นคือใคร และเหล้าที่เขานำมาคืออะไร แต่คนในพื้นที่ร่ำลือกันว่า ทุกคืนที่มีแสงจันทร์เต็มดวง หากคุณได้ยินเสียงหัวเราะในสถานบันเทิงแห่งนี้ นั่นอาจเป็นเสียงของต้นและเพื่อนๆ ที่ยังคงติดอยู่ในคืนแห่งความตาย ไม่สามารถหลุดพ้นจากคำสาปของเหล้ามรณะได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น สถานบันเทิงถูกปิดตัวลง แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงหัวเราะในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงยังคงแพร่สะพัด หลายคนเล่าถึงเงาดำที่เดินผ่านหน้าต่างในอาคารร้างแห่งนั้น และบางคนที่กล้าเข้าไปสำรวจต่างกลับออกมาพร้อมดวงตาเบิกโพลง บางคนคลุ้มคลั่ง บางคนพูดคำเดียวซ้ำๆว่า อย่าดื่มมัน1 ปีผ่านไป การนักข่าวหนุ่มไฟแรงที่เชื่อว่าตนไม่กลัวสิ่งลี้ลับ ได้รับมอบหมายให้ทำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับเรื่องผีในสถานบันเทิงแห่งนี้ เขาต้องการพิสูจน์ว่าทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อดึงความสนใจ เขาจึงชวนเพื่อนสนิท บิลช่างภาพมือหนึ่ง ไปสำรวจในคืนพระจันทร์เต็มดวง ทั้งคู่มาถึงหน้าสถานบันเทิงที่ถูกทิ้งร้าง สภาพอาคารผุพัง ผนังแตกร้าว มีเถาวัลย์พันเกี่ยวประตู การเปิดทางเข้าอย่างมั่นใจ พร้อมกล้องถ่ายรูปและไฟฉายในมือ แต่สิ่งแรกที่พวกเขาสังเกตเห็นคือ กลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างที่ลอยออกมาจากด้านใน มันไม่ใช่แค่กลิ่นอับธรรมดา แต่เหมือนกลิ่นอะไรบางอย่างที่ตายอยู่ในนั้นมานาน เมื่อเข้าไปด้านใน พวกเขาพบโต๊ะที่ยังตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม มีแก้วเปล่าหลายใบวางอยู่ ราวกับคนเพิ่งลุกออกไปไม่นาน บิลหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป แต่เมื่อเขามองผ่านเลนส์ เขาเห็นภาพที่ไม่ควรอยู่ตรงหน้า เงาคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งล้อมวงกัน เสียงหัวเราะดังแผ่วเบา แกได้ยินไหม บิลกระซิบ การขมวดคิ้ว อะไรไม่มีอะไรนี่ แต่ในจังหวะนั้น เสียงแก้วชนกันดังก้องขึ้นในความมืด แม้จะไม่มีใครอยู่ที่โต๊ะ การพยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นภาพหลอนจากความกลัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุ้งคือ ขวดเหล้าขวดหนึ่งที่วางอยู่ตรงกลางโต๊ะ มันไม่มีฝุ่นจับเลย ราวกับเพิ่งถูกนำมาวาง ขวดนั้นบิลพูดเสียงสั่น มันใช่ขวดที่คนพูดถึงหรือเปล่า การเดินเข้าไปใกล้ขวดด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขายื่นมือไปจับ แต่ทันทีที่เขาสัมผัสขวด เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงดังชัดเจนเหมือนอยู่ใกล้หู เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงมรอบตัวพวกเขา บรรยากาศรอบข้างเย็นเฉียบและเริ่มบีบรัด ไปจากที่นี่ บิลตะโกนและพยายามดึงการออกมา แต่การดูเหมือนถูกบางอย่างสะกด เขายกขวดขึ้นมามองไกลๆและเห็นข้อความที่สลักไว้บนขวดด้วยอักษรเลือนราง ดื่มเถอะ แล้วคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา ทันใดนั้น น้ำในขวดเหล้าก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต บิลคว้ากล้องถ่ายรูปแต่ภาพที่ปรากฏในเลนส์ไม่ใช่การ แต่เป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มองตรงมาด้วยดวงตาแดงก่ำและปากที่ยิ้มกว้างจนผิดรูป บิลกรีดร้องและปล่อยกล้องลงพื้น เขาหันกลับไปหาการ แต่การหายไป เหลือเพียงขวดเหล้าที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะ เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้บิลได้ยินเสียงของการปะปนอยู่ในนั้น จาน นายอยู่ไหน เสียงของการตอบกลับมาเบาๆจากทุกทิศทาง ดื่มสิบิล ดื่มแล้วนายจะได้อยู่กับฉันตลอดไป บิลรีบหนีออกมาจากอาคารโดยไม่หันกลับไป เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนอื่นฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ บางคนกล่าวหาว่าเขาเสียสติ บิลพยายามจะลืม แต่ทุกคืนที่เขาหลับ เขามักจะฝันถึงเสียงหัวเราะ เสียงแก้วชนกัน และเงาของการที่ยังคงยืนอยู่ที่โต๊ะในสถานบันเทิงแห่งนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ เช้าวันหนึ่ง ขวดเหล้าขวดนั้นปรากฏอยู่บนโต๊ะในบ้านของเขา พร้อมข้อความที่เขียนไว้ว่า ถึงเวลาของคุณแล้ว บิลยืนตัวแข็งทื่อ เมื่อเห็นขวดเหล้าปรากฏบนโต๊ะอาหารในบ้านของเขา เขาแน่ใจว่าปิดประตูบ้าน และล็อกทุกอย่างอย่างแน่นหนาแล้ว แต่ขวดนี้ มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เขาสังเกตเห็นข้อความที่ถูกเขียนไว้บนฉลากเก่าแก่ของขวด มันเปลี่ยนไปจากเดิม คุณหนีไม่ได้ บิลเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาอีกครั้ง เสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในอาคารร้าง แต่ครั้งนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ และล้อมรอบตัวเขา บิลพยายามคว้าขวดเหล้าขึ้นมาเพื่อโยนทิ้ง แต่ทันทีที่มือของเขาสัมผัสขวดนั้น ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป เขาไม่อยู่ในบ้านของเขาอีกต่อไป บิลพบว่าตัวเองยืนอยู่ในสถานบันเทิงร้าง โต๊ะเดิมตั้งอยู่ตรงหน้า พร้อมขวดเหล้าที่เขากำลังถืออยู่ เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้องของคนจำนวนมาก ใบหน้าของเพื่อนเก่าของการปรากฏขึ้นที่โต๊ะ แต่พวกเขาไม่ได้ดูเหมือนคนอีกต่อไป ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า และรอยยิ้มบิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ บิลได้ยินเสียงของการดังขึ้นจากด้านหลัง บิล นายมาที่นี่สักที ฉันเหงามาก เขาหันไป และเห็นการนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง ใบหน้าของการซีดเผือด และรอยยิ้มของเขาดูไม่เหมือนการที่เขาเคยรู้จัก นายหนีไม่พ้นหรอก ไม่มีใครหนีจากมันได้ การพูดก่อนจะหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนจนบิลแทบจะทนไม่ไหว บิลพยายามวิ่งหนี แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน ก็กลับมาที่โต๊ะเดิมทุกครั้ง เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และบิลเริ่มเห็นภาพหลอนของเพื่อนๆที่เขาสูญเสียไป พวกเขาเดินเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ พร้อมกับพูดคำเดียวกันซ้ำๆ ดื่มสิดื่มเถอะ เขาหมดหนทางหนี บิลมองไปที่ขวดในมือของเขา และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าทางเดียวที่จะยุติทุกอย่างได้ คือการทำลายขวดนี้ เขาทุ่มมันลงกับพื้นเต็มแรง ขวดแตกออก แต่น้ำในขวดกลับไม่หายไป มันไหลออกมาเป็นสีดำสนิทก่อนจะกลายเป็นหมอกควันหนาทึบที่พุ่งเข้าหาตัวเขา เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง และภาพทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มพังทลาย บิลลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านเหมือนเดิม แต่ทุกอย่างเงียบงัน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ และบนโต๊ะไม่มีขวดเหล้าเหลืออยู่ เขาคิดว่ามันจบลงแล้ว จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงแผ่วเบามาจากมุมห้อง เรายังอยู่ที่นี่เสมอ บิล เงาดำของกายและเพื่อนๆของเขาปรากฏขึ้นในกระจก เฝ้าจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับเสียงกระซิบที่ไม่เคยหยุด บิลไม่เคยหนีจากมันได้จริงๆ เขากลายเป็นนักโทษของคำสาปนี้ตลอดกาล เช่นเดียวกับคนอื่นๆ ที่ดื่มเหล้ามรณะนั้น บิลเริ่มค้นหาคำตอบ หลังจากรอดออกมาจากสถานการณ์ที่เหมือนฝันร้าย แม้ว่าเงาดำและเสียงกระซิบจะยังคงหลอกหลอนเขา แต่เขารู้ว่าเขาต้องหาความจริง ว่าทำไมเหล้ามรณะถึงพรากชีวิตของทุกคนไปได้ บิลเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกล ตามคำแนะนำของคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ ที่เคยเล่าเรื่องเหล้ามรณะ เขาได้พบกับชายชราผู้หนึ่งที่ชื่อว่า ตาอิน ซึ่งอ้างว่ารู้เรื่องราวของเหล้านี้เป็นอย่างดี ตาอินเล่าให้บิลฟังว่าเหล้ามรณะมีต้นกำเนิดจากชายชื่อคำปัน ซึ่งเคยเป็นนักปรุงเหล้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อน คำปันเป็นคนที่มีความชำนาญในการปรุงเหล้าจากสมุนไพรหายาก เขาเป็นคนอัธยาศัยดีและใจบุญ แต่นั่นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม คำปันถูกหลอกให้ปรุงเหล้าสูตรพิเศษ เพื่อใช้ในงานเลี้ยงของเจ้านายผู้มีอำนาจในหมู่บ้าน เจ้านายคนนั้นสั่งให้ผสมสมุนไพรที่ไม่ควรนำมาปรุง เพราะมันมีฤทธิ์ทำให้ผู้ดื่มหลอนและเกิดความคลุ้มคลั่ง แต่คำปันที่ไม่มีทางเลือกจำต้องทำตามคำสั่ง ในคืนงานเลี้ยงเหล้าสูตรพิเศษถูกเสิร์ฟให้แขกดื่ม แต่สิ่งที่เกิดขึ้น คือ ผู้คนในงานเริ่มทะเลาะวิวาทกันจนกลายเป็นความรุนแรง บางคนฆ่ากันตาย และบางคนคลุ้มคลั่งจนเสียชีวิตในที่สุด คำปันพยายามช่วยเหลือ แต่เจ้านายกลับโยนความผิดทั้งหมดให้เขา คำปันถูกลงโทษอย่างโหดเหี้ยม เขาถูกจับเผาทั้งเป็นในหม้อปรุงเหล้าของตัวเอง ทว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิต เขากล่าวคำสาปว่า ใครก็ตามที่ดื่มเหล้าของข้า จะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ เลือดและวิญญาณของคำปันหลอมรวมกับหม้อเหล้า คำสาปของเขาถูกส่งผ่านไปยังเหล้าทุกขวดที่ออกมาจากหม้อนั้น เหล้ามรณะจึงถือกำเนิดขึ้น ตาอินอธิบายว่า เหล้ามรณะไม่ได้ฆ่าใครทันที แต่จะครอบงำจิตใจของผู้ดื่ม มันจะกระตุ้นให้พวกเขาเห็นภาพหลอนเกี่ยวกับความผิดบาป และความเสียใจในอดีต เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผู้ดื่มจะถูกดูดวิญญาณเข้าสู่คำสาป กลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เหล้ามรณะนี้จึงเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อหาวิญญาณใหม่มาสังเวย แต่ทำไมมันถึงยังหลอกหลอนผม บิลถามด้วยความสับสน ตาอินตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพราะนายสัมผัสขวดเหล้า นายอาจไม่ได้ดื่ม แต่วิญญาณของคำปันได้ทิ้งร่องรอยไว้กับนายแล้ว มันต้องการดึงนายกลับไป ตาอินบอกว่า ทางเดียวที่จะยุติคำสาปนี้ได้ คือการทำลายหม้อเหล้าของคำปันที่ยังคงถูกเก็บไว้ในที่แห่งหนึ่ง บิลต้องเดินทางไปยังป่าลึกเพื่อหาหม้อนั้นและทำลายมัน แต่มันไม่ง่าย เพราะวิญญาณของคำปัน และผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคำสาปจะพยายามปกป้องหม้อเหล้านั้น ถ้านายล้มเหลว นายจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปไปตลอดกาล ตาอินกล่าว บิลตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัว เขารู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น การเดินทางสู่ป่าลึกนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค วิญญาณของกาและเพื่อนๆของเขาปรากฏขึ้นตลอดทาง พร้อมเสียงกระซิบที่พยายามล่อลวงให้บิลล้มเลิก ในที่สุด บิลก็มาถึงสถานที่ที่หม้อเหล้าถูกซ่อนไว้ หม้อนั้นดูเก่าแก่และปกคลุมไปด้วยรากไม้ วิญญาณของคำปันปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับคำพูดที่เย้ยหยัน เจ้าคิดว่าจะยุติคำสาปของข้าได้หรือ วิญญาณของเจ้าเองก็อยู่ในนี้แล้ว บิลใช้แรงเฮือกสุดท้าย และทุ่มไฟเผาหม้อเหล้าพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังสนั่น วิญญาณของคำปันและผู้คนที่ติดอยู่ในคำสาปถูกปลดปล่อย หลังจากหม้อเหล้าถูกทำลาย สถานบันเทิงที่เคยถูกสาปก็พังทลายลงในชั่วข้ามคืน บิลรอดกลับมา แต่เขารู้ว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อน จะไม่มีวันลบเลือนไป คำสาปของเหล้ามรณะจบลง แต่บิลเรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าเป็นความสนุกสนาน อาจกลายเป็นสิ่งที่นำพาความมืดมิดมาสู่ชีวิตได้ หากเราละเลยที่จะระวัง ขอบคุณเพื่อนรักทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับ